สบายดีจ้ะพี่น้อง <laughs> พบพ้อกับแม่จีนี่เด้อพี่น้อง วันนี้แม่จีนี่สิเฮ็ดแม่จีนี่ปิ้งบาร์บีคิวกินเลยพี่น้องเอ้ยมาเริ่มมากินปิ้งบาร์บีคิวนำแม่แม่จีนี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แม่จีนี่ปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่ทั้งโตเลย <laughs> เสียบเอ็นพี่น้อง เสียบเอ็นปิ้งเอ็นคนลาวเอิ้นเสียบเอ็นปิ้งเอ็นพี่น้อง <laughs> ปิ้งเสือฮ้องไห้พี่น้อง บ่ได้ปิ้งเตาถ่านคังแรกของปีพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านนี่คังแรกของปี <laughs> ปิ้งแต่ละเทื่อก็ปิ้งแต่อยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะในเตาอบเนาะมื้อนี้นี่เป็นมื้อแรก มื้อแรกวันแรกของปี ปิ้ง จ่ามเอ็นเสียบเอ็นพี่น้อง <laughs> ปิ้งปีกไก่เออปิ้งไก่โตหนึ่ง อันนี้คือเอ็นอันนี้ของลูกสาวลูกชายเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้อง อาหารอเมริกาเพิ่น เสียบบักเผ็กบักเข็บอีหยังแหละตามเขาเจ้าห้องอีจังแหละ มาเด้อพี่น้องมากินนำแม่เจนี่เด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำแม่เจนี่เด้อพี่น้อง <laughs> เสียบเอ็นพี่น้อง เสียบเอ็นปิ้งเอ็นใส่เตาถ่านพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ย <laughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า มามาจ้า นี่แม่เจนี่ปิ้งไก่พี่น้อง <laughs> เอาไก่กับไก่มาปิ้งเป็นตัวเลยไฟมันอยากแห้งหน่อยหนึงพี่น้องมันอยากลำมันอยากไหม้หน่อยหนึง แต่ว่าก็น่าสี แทมๆนี่เห็นบ่พี่น้อง อืม ไก่ <laughs> กินนำแม่เจนี่เด้อพี่น้องเด้อ เตาถ่านเนาะพี่น้องเนาะมันก็อยากเปื้อนแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเตาเนาะ <laughs> ควรควรควรถ่านควร ขี้เถ้าหั้นนะพี่พี่น้องมันขึ้นมาหั้นนะ ก็อยากเปื้อน เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่ ปีกไก่ อือ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยท่าแต่ไก่บัดนี้นะ กินข้าวแลงนำแม่เจนี่เด้อพี่น้องเด้อ เสียบเอ็น คังแรกของปีบาร์บีคิวเฮา หอมหอมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆจ้า ปิ้งบาร์บีคิวพี่น้อง <laughs> เมืองไกลพุ่นน่ะ ไฟแห้งโพดพี่น้องเอ้ย ลำเจียนพื้นอยู่หนาลำจานพานอยู่ เสียบเอ็นพี่น้องเอ้ย ปิ้งปิ้งแซ่บเอ็นกินมานี่นะ มาเด้อมากินกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมากินน้องกันเด้อ <laughs> ปิ้งจามปิ้งเอ็นพี่น้องตำบักทั่ว อันนี้สมผักเสียนพี่น้อง หมูปิ้งไก่ข่อยนะลำปีปีอยู่ <laughs> ทานแห้งโพดมาพี่น้องมามากินน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกันกับแม่เจนี่เด้อพี่น้องบาย.